โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
เตรียม ออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
ชัยเป็นคนบอกนะ
เรียนทั้งหมด
นักเรียนทั้งหมด
กราบ
พนมมือนับ
หนึ่ง
1 2 3กราบ1 2 3เงย คุกเข่า คุกเข่ามือไว้อย่างนี้นะขา คุกเข่านี้ มือไว้นะขาสองข้างนี้ เอาลิ้นนั่งให้ตรง เรียบขึ้นมา หลังตรงไว้นะ หน้าตรงวะ นับถึง10นั่งนิ่งๆนับ
หนึ่ง สอง
สมยศนั่งไงลูก
10ไม่ใช่
1 2 3 10โอ้โหเรียนมาจากประเทศไหนคะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอ่งสามสี่ห้า
เอาใหม 1 2นั่งหลังตรง
สองสามสี่ห้า
น้ำหวานนั่งหลังตรง
หก
สมยศนั่งอย่างนี้ค่ะลูก
เจ็ด แปดเก้าสิบ
ต่อไปตั้งวงล่าง1
สองสาม
5 6 7 8 9นับเอง1
10 สองสามสี่ห้า
น้ำหวานมือนี้ลูก
เจ็ดแปด
ขึ้นมา
เก้าสิบ
มือยังไงลูกเดี๋ยวก่อนน้ำหวานยังไม่ได้น้ำหวานตั้งมือขึ้นมาอย่างนี้ ดูกัญชัยกัญชัยไม่เอาแล้วลูกนะเลิกที่จะยุ่งวุ่นวายเรื่องอื่น ตั้งวงกลางพูดทุกคนตั้งวงกลาง
ตั้งวงกลาง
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 ตั้งลำตัวตรงตั้งวงกลาง
ตั้งวงกลาง
นิ่งนิ่งนิ่ง มืออยู่ระดับปาก
มือระดับปาก
มือหดลงไปแล้วน้ำหวานยืนขึ้นมา ยื่นมือขึ้นมายื่นมือมา ตั้งวงบน
ตั้งวงบน
มืออยู่ระดับคิ้ว
มืออยู่ระดับคิ้ว
สวยๆตั้งวงสวยๆเวลารำเราจะรำสวยๆนะคะ เอาใหม่ตั้งวงล่าง
ตั้งวงล่าง
มืออยู่ระดับพุง
มือระดับพุง
ตั้งวงกลาง
ตั้งวงกลาง
เก็บนิ้วโป้งเอานิ้วโป้งพับไปอย่างนี้ นิ้วโป้งพับไปอย่างนี้ลูกตั้งวงกลาง
ตั้งวงกลาง
มืออยู่ระดับปาก
มืออยู่ระดับปาก
ตั้งวงบน
ตั้งวงบน
มืออยู่ระดับคิ้ว
มืออยู่ระดับคิ้ว
ได้ไหมคะอย่างนี้ได้ไหมคะอย่างนี้เรียกว่าการตั้งวงทุกคนจีบฟ้าม จีบฟ้ำ
จีบฟัง
พูดพร้อมกันจีบฟ้ำ
จีบฟัง
จีบฟ้ำ
จีบฟัง
จีบหงาย
จีบไหน
จีบหงาย
จีบไหน
จีบฟ้ำ
จีบฟัง
จีบหงาย
จีบไหน
อย่างแบบนี้เขาเรียกว่ารำอะไรคะ รำอะไรใครตอบคุณครูได้ไหม รำอะไรคะ
ลำไทย
รำไทยเก่งมากปรบมือให้กันชัยหน่อยนะคะรำไทยอย่างนี้เรียกว่ารำไทยเดี๋ยวเรามารำเพลงกอไผ่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนเพลง กอไผ่อ่ะเดี๋ยวเรามาทำท่าไปด้วย1 2 3กอเอ้ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกำบังแสงแดดลมลม
เย็น
กอเอ้ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกำบังแสงแดดลมลม เด็กๆทุกคนทำได้หรือยังคะ กอเอ๋ยกอไผ่ดังๆแล้วร้องเพลง
กอเอ้ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกำบังแสงแดดลมลมเย็น กอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกำบังแสงแดดลมลมเย็น กอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกำบังแสงแดดลมลมเย็น
อ่ะ
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าคอยคอยเกลื่อนคล้อยมา พวกเรานี่เฝ้าคอยหา มาเถิดมาขอให้
ข้าชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกางสวยสมบินเล่นลมระเริงใจ
บินรอบตัว
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยบนฟ้าไกล โผพินดูสดใส ร่าเริงใจเมื่อได้ชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามลมไป ค่ำแล้วเจ้าจะไปไหนแสนอาลัยนกน้อยเอ๋ย
ขึ้นมา ทำไมลำไปลำมาถอยหลังขึ้นมาให้ดีลูก บินไว้บินไว้ บินไว้
บินบิน
เอาใหม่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 ตบมือตัวเองหน่อยเก่งมาก อ่ะพร้อม
นกน้อยเอ๋ย
นกน้อยเอ้ย
นกน้อยเอ้ย
กางมือกางปีกเลยลูกกางปีกเลย
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าคอยคอยเคลื่อนคล้อยมา
เจ้า
พวกเรานี่เฝ้าคอยหา
เรา มา
มาเถิดมาขอให้ข้าชม
ขอให้ข้าชม
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกางสวยสมบินเล่นลมระเริงใจ
ขึ้นมาลูกขึ้นมาลูกถอยหลังไปทำไมขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยบนฟ้าไกล โผ พิน ดูสดใส ร่าเริงใจเมื่อได้ชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามลมไป ค่ำแล้วเจ้าจะไปไหนแสนอาลัยนกน้อยเอ๋ย
บินด้วยบินด้วยลูกบินด้วย สวัสดีค่ะจบแล้วตบมือใจหน่อยเก่งมาก วันนี้คุณครูสอนเพลงอะไรคะ วันนี้คุณครูสอนเพลงอะไรไปลูก เพลงอะไรนะเมื่อกี้ที่รำอ่ะ
ที่นก
เพลงอะไรคะ
นกบิน
นกน้อยไหนพูดสิคะ สัญญาณเคาะอย่างนี้คือ
พร้อม
พร้อมเก่งมากค่ะที่จำได้ แล้วกันชัยพร้อมหรือยังลูก
พร้อม
รอหัวหน้าห้องต้องพร้อมนะ พูดดังๆ
นักเรียน
นักเรียนทั้งหมด
ทั้งหมดกราบ
กราบ
1
2
2 3
โอ้เก่งจังเลยไว้ที่อก 1 2 3เอามือวางเอาใหม่ได้ไหมเอาพร้อมๆกันนะ เอาใหม่ คุณครูเคาะอย่างนี้สัญญาณหมายถึงว่าไงคะ
นักเรียนเตรียม
เงี้ย
ตัว
เตรียมพร้อมเตรียมตัวอ้าวมือวางไว้เตรียมพร้อมเตรียมตัว
นักเรียนเตรียมตัวสวดมนต์ นักเรียนเตรียมตัวกราบ
นักเรียนกราบนักเรียนทั้งหมดกราบ เอาใหม่กันใช้พร้อมใหม่พร้อมใหม่
นักเรียนทั้งหมดกราบ
กราบลงไป 1 2 3 1 2 3เอามือวางไว้นะคะสัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนเพลง
กอไผ่
กอเอ๋ยกอไผ่ใช่ไหมคะต่อไปวันนี้สอนเพลงอะไรคะ
มาฟัง
เพลงนกอะไรคะ
เพลงนก
นกน้อยเพลงนกน้อยอ่ะตอนนี้ ฟังให้ดีนะ ถ้าคุณครูเคาะอย่างนี้ คุณครูบอกว่าตบเข่าอ่ะทุกคนเตรียมตัวอย่างนี้เลยตบเข่า นี้ตั้งมาข้างหน้าลูก ตั้งมาข้างหน้า ตั้งมาข้างหน้าเลยตบเข่าโอ้กันชัยทำสวยอ่ะ กันชัยทำสวยอ่ะตั้งอย่างนั้นเลย ตบเข่าเตรียมไว้เตรียมพร้อมไว้
กอ ไผ่
ตั้งนี้ไว้นิ่งๆเลยนิ่งๆใครแข็งเป็นหุ่นได้แสดงว่าเก่งนะคะใครแข็งเป็นหุ่นได้แสดงว่าเก่ง ตบเข่าขึ้นมาอีกลูกแถวหลังอะ แถวหลังขึ้นมาตามมา ตั้งมือไว้ นั่งให้ดีฟ้านั่งพับเพียบให้ดีชุ่มนั่งพับเพียบให้ดี
น้ำหวานครับ
ตบเข่าไว้นะเตรียมพร้อมนะ คุณครูเคาะหนึ่งครั้ง คุณครูเคาะหนึ่งครั้งให้ตบ หนึ่งครั้ง อันนี้ค้างไว้ อันนี้ลงไปดิ คุณครูเคาะอีกหนึ่งครั้ง
เจ็บ
มาเร็วสลับกัน คุณครูเคาะหนึ่งครั้ง
แล้วก็หา เจ็บ
เก่งจังอะคุณครูเคาะแล้วนะ เก่งจัง สมยศผิดข้างแล้วสมยศผิดข้างแล้วข้างไหนคะดูเพื่อนด้วย มางี้สิ ไว้ตั้งขึ้นมาเมื่อกี้คุณครูจับยังไงอะลูกคุณครูจับยังไงคะ มาวินทำสวยจังเลย มาวินทำสวยจังเลยนี่มือระดับนี้ มืออันนี้ลงตบไปแล้วอ่ะอันนี้ลงละ สมยศผิดข้างสมยศผิดข้างค่ะ ข้างไหนคะ
ข้างนี้
สมยศดูเพื่อนด้วย แล้วมือทำยังไงคะตั้งฉากเปล่าให้มันตั้งฉากนะคะ จังหวะถ้าครูเคาะหนึ่งครั้งให้ตีหนึ่งครั้ง ถ้าคุณครูเคาะสองครั้งให้ตีหนึ่งสองสาม
ข้อสองครั้ง
เตรียมนะเตรียมนะ เคาะสองครั้งนะ หนึ่งสองสาม
สาม
เก่งมากเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค้างตรงไหนโยค้างข้างนี้นี่น้ำหวาน เคาะสองครั้งนะอยู่แก้วไหนแก้วใจดูข้างหน้านู่นลูก หนึ่งสอง
สองสาม
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เคาะสองครั้งตบกี่ครั้งลูก
หนึ่ง
สามเคาะหนึ่งครั้งนะเคาะหนึ่งครั้งนะ เก่งมากเลยคุณครูเคาะ
ตลกอ่ะ
ดูนะ1 2 3ใครจำได้เก่ง
3 1ผมก็จำได้
แม่อย่าโม้เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้ครูไม่บอกแล้วนะคุณครูไม่บอกแล้วนะ
จำได้ 1 2
กี่ครั้งคุณครูเคาะกี่ครั้ง1ครั้งก็1ที
1 1 2 1 2 3
ขอ1ครั้งยังมา1 2 3ได้ไง
1 1 1 1
1 2 3
3 3
มาทำความเข้าใจก่อน เคาะ1ครั้งตบกี่ที1ที1ครั้ง เคาะ2ครั้งตบกี่ครั้ง
3 ครั้ง
ก็นับไป1 2 3เตรียมมอเตรียมพร้อมก่อนเอามือ เข้าที่เตรียมพร้อม กันชัยเก่งกันชัยเก่งดูกันชัยแถวหลังมีให้ดูต้องดูลูก เตรียมตบเข่านะ ตบเข่าตบเข่า หนึ่ง
1 1 1 1
เก่งจัง
1
ไปดูนะ
1 2 3 4
เก่งเลย
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
คุณครูเคาะกี่ครั้งคะ
1 ครั้งครับ
1ครั้งแล้วตบซ้ำไปทั้ง3ทีเอาใหม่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 ตั้งไว้
โอเคครับ
นั่งพับเพียบให้สวยๆดินั่งพับเพียบให้สวยๆถ้านั่งพับเพียบจะสวยลูก แก้วใจนั่งพับเพียบสิคะลูก นั่งพับเพียบแล้วจะสวย
พับเพียบ
พับเพียบพับเพียบ
พับเพียบ
นั่งพับเพียบแล้วสวยหลังตรงหลังตรง เตรียมพร้อม ตบเข่าเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมก่อนเตรียมพร้อมก่อน เหมือนกันชายเตรียมพร้อม รอคุณครูสั่งตบเข่าก่อนแล้วค่อยยกมือขึ้นมา สมยศ หลังต้อง อย่าผิดนะอย่าผิดนะรอบนี้อย่าผิดนะ ตบเข่า กางมือขึ้นมา
1
นับเบาๆ
2เบาๆ
หนึ่ง
1 1
เก่งมาก
1 1 1 1 2 3
เก่งมาก
1 2 3
เก่งมาก
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
ฟังดีนะ
หนึ่ง
เออ
หนึ่ง
เออ
หนึ่ง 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 สอง สาม
เยี่ยม เอามือลงวางไว้ที่เดิม อ่ะการแชร์บอกนักเรียนกราบ
ทั้งหมด
นักเรียนทั้งหมด
นักเรียนทั้งหมดกราบ
นับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสอง
หนึ่ง
สาม หนึ่ง สอง สาม
เออเก่งมากเยี่ยมตบมือให้หัวหน้ารองหัวหน้าห้องกันชัยหน่อยเก่งมากนะคะเป็นผู้นำได้ดีมาก
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง มิเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เรา ทำดี เสน่ห์ลิเกคือความภูมิใจ อดีตแพร่หลายศิลป์ไทยเราไม่ เป็นรอง เพชรพราวาวงามเมื่อยามรำร้อง ระนาดตีกลอง เข้าคล้องดวงใจ เสน่ห์ลิเก เย้ายวนหอมฟุ้ง ช่วยกันผดุง บำรุงคู่ลูกทุ่ง ไทย